สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของ พีชคณิตบูลีนนะครับ หรือว่า Boolean algebra นะครับ algebra นะครับ อะไรคือ Boolean algebra หรือพีชคณิตนะครับ บูลีนนะครับ โอเคนะครับ <coughs> หลักๆแล้วนะครับก็จะเป็น คุยกันถึงเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์บวกลบคูณหารพวกนี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ พวกที่มันเป็น logic หรือว่าเป็นเป็น binary logic นะครับ เรา เราจะคุยกันถึงเรื่องของ binary logic เป็นหลักนะครับ อ่านะครับ ซึ่ง มันจะพูดถึงเรื่องของกฎต่างๆนะครับ กฎและก็เรื่องของสัจพจน์นะครับ สัจพจน์นะครับอ่ะเราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าอะไรคือกฎอะไรคือสัจพจน์นะครับ สัจพจน์ก็คือ พจน์ใดๆก็ตามที่เป็น เป็นจริงนะครับ เป็นจริงเสมอนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมมี logic ศูนย์เอาไป and กับ logic ศูนย์นะครับ output ก็ต้องได้เป็น logic ศูนย์เสมอนะครับ ศูนย์ and กับหนึ่งก็กลายเป็นศูนย์คือ จริงๆพวกนี้นะครับ มีอีกเยอะแยะเลยนะครับ พวกนี้ก็คือ เรื่องของค่าในตาราง truth table ที่ที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะครับ ตาราง truth table นะครับ truth table นะครับ อ่านะครับ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ศูนย์กลับมากับ not ศูนย์ก็กลายเป็นหนึ่ง not หนึ่งก็กลายเป็นศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งแค่นี้นะครับ หลักๆมันมีไม่กี่ตัวนะครับ มี หนึ่งบวกศูนย์ได้เป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกหนึ่งก็ได้เป็นอุ้ยโทษนะครับหนึ่งบวกศูนย์ได้เป็นหนึ่งนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งนะครับ มีอะไรอีกบ้าง ศูนย์บวกศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ก็เป็นศูนย์นะครับ หนึ่งกับหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งนะครับ มีอะไรอีกนะน่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็อย่างที่บอกนะครับมันก็คือพวก truth table นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่เรียกว่าสัจพจน์สัจพจน์นะครับสัจพจน์นะครับ ชื่อฝรั่งเรียกอะไรว่า axiom บ้างนะครับ Axiom สักอย่างเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค <coughs> แล้วอะไรคือกฎ อะไรคือทฤษฎีนะครับ ไอ้พวกเนี้ยนะครับ มันก็เป็นที่มาที่ไปเบื้องต้นนะครับว่า แต่ละตัวเอามาทำอะไรกันและจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะเอามาสร้างเป็นกฎนะครับ กฎทั่วๆไปนะครับ มันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการสลับที่ของการคูณนะครับ จริงๆ and ก็คือการคูณรูปแบบหนึ่งนะครับ เออ โทษ โทษนะครับ ไม่ใช่ a กับ a นะครับ a กับ b ก็มีค่าเท่ากับ b and a นะครับ หรือ b คูณ a นั่นเองนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ในหลายๆกรณีนะครับ เราจะไม่ใส่ตัวจุดตรงกลางนะครับ มันก็จะเขียนเป็น เอ บี นะครับ เท่ากับ บี เอ แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเข้าใจตรงกันว่ามันคือ A and B นะครับ ถัดมาก็จะเป็นของ อันนี้คือการสลับที่เนาะ สลับที่ของการคูณนะครับ สลับที่ของการบวกก็มีนะครับ A บวก B ก็เท่ากับ B บวก A นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องของการสลับที่นะครับ ก็มีทั้งบวกและการคูณนะครับ ต่อมาการสลับกลุ่มนะครับ สลับกลุ่มหมายความว่าอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมมีข้างล่างดีกว่านะครับ มีข้างล่างดีกว่าแป๊บนึงนะครับ ผมเอา A ไปคูณ B C นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ A B แล้วค่อยไปคูณ C แบบเดียวกันนะครับ ผลที่ได้ออกมาเท่ากันนะครับ แบบนี้ก็เรียกว่าการการสลับกลุ่มมันเองนะครับ จับกลุ่มของของสิ่งที่อยู่ข้างในนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับ A บวก B บวก C สมมุตินะครับ แบบนี้ก็สามารถสลับกลุ่มกันได้นะครับ A บวก B บวก C นะครับ <coughs> โดยทั่วๆไปแล้วนะครับ <coughs> คณิตศาสตร์ของของพีชคณิตก็จะคล้ายๆกับคณิตศาสตร์ทั่วๆไปนะครับ มีรายละเอียดต่างอย่างอื่นเล็กน้อยที่ต่างกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น A คูณ A นะครับ ไม่ใช่ A กำลังสองนะครับ มันก็กลายเป็นแค่ หนึ่ง A นะครับ อ่า มีอะไรอีกบ้างนะครับ มีสมบัติของการ การบวก อ่า การคูณก่อนก็ได้ครับ ถ้า A คูณศูนย์ อะไรก็ตามคูณศูนย์ก็มีค่าออกมาเป็นศูนย์นะครับ A บวกหนึ่งนะครับ สมมุตินะครับ A บวกหนึ่งนี้ก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นหนึ่งเสมอนะครับ เพราะว่าไอ้นี่เป็นจริงอยู่แล้วนะครับ มีอะไรอีกนะ A A บวกศูนย์ก็ได้เป็น A เนาะ A คูณหนึ่งก็ได้เป็น A นะครับ มันก็คือคล้ายๆกับสมการทั่วๆไปนะครับ อืม อ้าว ใช่ การกระจายนะครับ A คูณด้วย B บวก C นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น เอ บี บวก เอ ซี นะครับ อ่า นะครับ พื้นฐานหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของอะไรนะ อ๋อ ใช่ อีกอันนึงนะครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ สมมุตินะครับ มี x บวก y ทั้งหมด bar นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น x bar คูณด้วย y bar นะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ ในตรงกันข้ามกันนะครับ ถ้า x คูณ y แล้วก็ทั้งหมด bar นะครับ ก็จะกลายเป็น x bar บวก y bar นะครับ ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ถ้าคุณเอาคูณกันแล้ว เอ้ย บวกกันแล้ว ข้างบนมีบาร์แบบนี้นะครับ แต่ละตัวจะถูกแยกออกเป็นสอง สองชิ้นเนาะ แล้วก็เครื่องหมายนี้ก็จะกลายเป็น จากบวกก็กลายเป็นคูณนะครับ จากคูณก็กลายเป็นบวกนะครับ สลับกันแค่นั้นเองนะครับ <coughs> อ่ะ ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่าง อ่า สมมุติว่าผมมีนะครับ สมการที่ค่าเท่ากับ w เท่ากับ a b คูณด้วย a bar c บวก b c แบบนี้นะครับ คำถามคือ w ที่สุดท้ายมันออกมาจะออกมาเป็นอะไรนะครับ มันก็จะกลายเป็น a b คูณด้วย a bar c นะครับ บวกด้วย a b คูณด้วย b c นะครับ พจน์ข้างหน้านะครับ พจน์ข้างหน้า a คูณ a bar นะครับ ตัวนี้จะทำให้พจน์นี้กลายเป็นศูนย์ไปนะครับ a คูณ a bar กลายเป็นศูนย์นะครับ ส่วน a b คูณ b คูณ c ก็จะเหลือเป็น a แล้วก็ b ตัวเดียวนะครับ ถ้าจำได้เมื่อกี้นะครับ ถ้าตัวที่ซ้อนกันเราก็เอามาแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าตัวตรงกันข้ามคูณกันก็จะหายกลายเป็นศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายมาผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น w เท่ากับ เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี <coughs> อ่า มาลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆสมการคณิตศาสตร์นะครับ จะช่วยทำให้ วงจรอยู่ในรูปอย่างง่าย หรือว่าเราสามารถนำมาใช้ในการลบรูปวงจรได้นะครับ อันนี้ผมเขียนใส่ example เนาะ example นะครับ มีอีกไหม โอเค อ่ะนะครับ ตัวอย่างถัดไปสมมุติว่านะครับ ผมบอกว่าผมมี z เท่ากับ X Y บวก x bar y bar คูณด้วยอะไรดีครับ อืม x บวก y bar แล้วกันนะครับ อ่า สมมุติเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะได้เราก็ โอเค วิธีการทำนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้คูณตัวนี้คูณตัวนี้นะครับ บวกด้วยตัวนี้คูณตัวนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้ออกมาอย่างแรกก็จะกลายเป็น x y คูณด้วย x นะครับ เรียงลำดับก็จะทำให้ อ่า ไม่ ไม่พลาดง่ายนะครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น x y คูณด้วย y bar ถูกไหมครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว บวกด้วยนะครับ x bar y bar x นะครับ บวกด้วย x bar y bar y bar นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ x คูณ x ก็กลายเป็น x เนาะ ก็เหลือเป็น x y บวกด้วย x คูณ y กับ y bar ก็จะกลายเป็นศูนย์ไปนะครับ พจน์นี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ไปนะครับ <coughs> บวกด้วย x y x bar อ่ะนะครับ x bar กับ x ก็พจน์นี้ก็จะกลายเป็นศูนย์นะครับ ที่เหลือก็จะกลายเป็น x bar y bar นะครับ แบบนี้นะครับ อ่า นะครับ หลักของพีชคณิตบูลีนมีไม่มากนะครับ อ่า ถ้าพอเริ่มจำได้แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า อ่า การแก้ปัญหาโดยใช้พีชคณิตบูลีนก็จะเป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับ เรื่องง่ายๆนะครับ อืม เอาอีกสักตัวอย่างน่าจะดีนะครับ เดี๋ยวนะ เอาตัวอย่างอะไรดีวะ โอเค สมมุตินะครับ อันนี้ อันนี้ example เหมือนกันเนาะ เขียนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลืมนะครับ example นะ โอเค <coughs> ตัวอย่างอีกอัน อ่า ลองดูแบบนี้แล้วกันครับ x bar บวก อ่า y z bar แล้วก็ทั้งหมด bar สมมุตินะครับ f ของ x y z นะครับ มีค่าเท่ากับแบบนี้นะครับ คำถามคือถ้าเราจะปรับมันอยู่ในรูปอย่างง่ายนะครับ อย่างแรกสุดนะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าเราจะแยกสองก้อนนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะกลับด้านกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นด้านหน้าก็จะกลายเป็น x bar x bar ถูกไหมครับ บวกก็กลายเป็นคูณนะครับ yz bar จากเดิม yz bar ก็ถูกแยกออกมาเป็น bar สองชั้นถูกไหมครับ x not x แล้วก็ not x อีกทีหนึ่งก็คือ x ถูกไหมครับ yz สองอันเนี้ยมันตัดกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ yz รวมๆแล้วตัวนี้ก็กลายเป็น x y z นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองง่ายๆนะครับ อันนี้ก็ example อีกแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็หลักๆก็น่าจะเริ่มต้นด้วยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยกระดึบกระดึบมาเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ น่าจะพอได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ งั้นก็เอาไว้คุยในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ